ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิ้ลถ่ายเลยแต่ถึงแล้วกัน
คือเขาจะเดินไปไหนครับ
ลงล่างครับ
เดินมานี่แหละ
เดินมาทางนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวถอยไปเรื่อยๆ เราต้องเปิดทางเข้าหน่อยไหม
ไอตัวเล็กน่ารักมากเลยอ่ะ
กดไว้ออกอีก
มีเร็วดิ ถ่ายวิดีโอ
ถอยไหมเรา
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงขออีกนิดนึง
ขอแป๊บนึง
ขอสิบเก้าขอสิบเก้า
อ้าวทุกคนสิบเก้าไป
ถอยไป
ถอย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 
อ่ะถอย
พี่เบสพี่ถ่ายนิ่งเหรอ พี่ถ่ายทั้งนิ่งทั้งวิดีโอเลย
ไอตัวเล็กโผล่มาไอตัวเล็ก ใครวัดโทรมา
ปิดเครื่องก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เออเออเออ
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
เอาละครับเตรียมตัวถอยเอา
ขอถอยครับขอถอยครับขอถอย
ถอยครับทุกคน
ขอถอยครับขอถอยครับขอถอย ขอถอยครับ
เฮ้ยระวังรถรถที่สุด
ถอยครับถอยหน่อยครับถอยที่สุดเลยครับตอนนี้ ครับแป๊ะแป๊ะรถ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 สุดหน่อย
เอาอะไรอีกเหรอ
ถอยไปดิ ใช่พี่ เข้าเข้าพี่